<coughs> อาจารย์ผมฟัง บ้านแดงของพวกคนที่บอกว่าตื่นรู้แล้วบอกว่า ใต้ดินโลกมีพวกมนุษย์กิ้งก่าอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> อย่าไปฟังนะพวกตื่นรู้มโนนะ มโนเยอะมากเลยนะอุปทานหมู่กันนะ ก็ดูดาราหลายๆคนนะตอนแรกที่มาใหม่ๆดูใหม่ๆเมื่อ5 ปี 6 ปีที่แล้วผมก็ยังเห็นว่าเขาโอเคอยู่นะ ดาราสมัยก่อน ก็มาพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาวผมก็แบบเห็นด้วยใช่ก็ใช่ตามที่เขาพูดอย่างเงี้ยแต่พอ2 ปีหลังมาเนี่ยคือแบบ มโนไปไกลมากเลยนะคือแบบจินตนาการไปไกลมากเลยก็แบบพากันเป็นอุปทานหมู่ไป ก็แบบคนนั้นพูดเรื่องนี้คนนี้ก็เห็นเป็นเรื่องจริงคนนั้นก็เห็นเป็นเรื่องจริงมันก็เลยแต่งเติมกันไปแบบ จนหลุดไปไกลอ่ะจนหลุดไปไกลจนแบบ คือในยุคสมัยนี้แล้วยังไปพูดว่าโลกแบนอยู่อย่างเงี้ยคือแบบ <laughs> ได้ยังไงนะได้ยังไงนะ แล้วก็แบบมันไปไกลแล้วนะถ้าเราปฏิบัติธรรมหรือว่าศึกษาเรื่องพวกนี้เราก็ต้องแบบมีครูบาอาจารย์คุมนะ ก็ท่านจะบอกได้ว่าอันนี้จริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงก็จะได้แบบเคลียร์ที่มันจริงก่อนนะ ก็ส่วนมากเขาก็คิดว่าเขารู้เขาตื่นรู้แล้วอย่างเงี้ยคนอื่นยังไม่ตื่นรู้เขาเก่งแล้วเขาก็ไม่เข้าหาครูบาอาจารย์นะไม่เข้าหาพระเกจิที่เก่งๆก็เพราะท่านรู้จริงอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคนที่คิดว่าตัวเองเก่งมันไม่กล้าเข้าหาครูบาอาจารย์นะเพราะว่ามันกลัวครูบาอาจารย์จะบอกว่ามโนอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็อย่าไปฟังมากนะตื่นรู้อ่ะ